สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็เป็นวันอังคาร วันอังคารแบบนี้เด็กๆมาพบกับคุณครูฟิล์มนะคะ และสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวสัปดาห์นี้คุณครูฟิล์มจะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้เรื่องกับสิ่งเหล่านี้ค่ะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะว่ามีอะไรบางอย่างลอยอยู่ทั่ว ข้างหลังคุณครูฟิล์มไปหมดเลยค่ะ เอ๊ะอะไรนะลอยอยู่รอบๆตัวคุณครูฟิล์มเลย เด็กๆเห็นไหมคะ อ่านั่นก็คือขยะนั่นเองค่ะ และเด็กรู้ไหมคะว่าขยะเหล่านี้ มาจากไหนคะเด็กๆ เด็กๆลองคิดดูนะว่าขยะที่เด็กเห็นเนี่ยมาจากไหนกัน ติ๊กตอกติ๊กตอก อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า ขยะเนี่ยมาจากไหนกันค่ะเด็กๆ ก่อนอื่นเลยขยะเนี่ยเกิดจากสิ่งที่เด็กๆเนี่ยได้ทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กรับประทานอาหารเนี่ย ถ้ามีอาหารเหลือเขาจะเรียกว่าเศษอาหารใช่ไหมคะเด็กๆ เศษอาหารเนี่ยก็จะเป็นขยะอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะเด็กๆ นั่นก็คือขยะที่เกิดจากครัวเรือนหรือที่อยู่อาศัยของเด็กๆนั่นเอง และนอกจากเศษอาหารแล้วนะคะเด็กๆก็ยังจะมีพวกเศษไม้ เศษเหล็ก เศษพลาสติก พลาสติกเนี่ยก็จะยกตัวอย่างเช่น ถุงพลาสติกต่างๆ ถุงขนมหรือซองขนมเนี่ยที่เด็กๆได้รับประทานไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เหลือซองไว้ ซองเหล่านี้ก็เป็นขยะเหมือนกันค่ะเด็กๆ รวมไปถึงขยะที่เกิดจากเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านของเด็กๆด้วยนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่คุณครูฟิล์มหมายถึงนั่นก็คือ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เกิดการพังหรือเกิดการชำรุดไม่สามารถใช้ต่อได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นทีวี หลอดไฟ แบตเตอรี่ พวกนี้ถ้าไม่ใช้แล้วหรือว่าไม่สามารถใช้แล้วเกิดการชำรุดผุพังหรือว่าเสื่อมประสิทธิภาพในการใช้งาน แล้วก็จะเรียกว่าขยะเช่นเดียวกันค่ะเด็กๆ และนอกจากขยะที่มาจากครัวเรือนได้แล้วนะคะเด็กๆ ขยะเนี่ยก็จะมาจากโรงงานอุตสาหกรรมได้เช่นเดียวกันค่ะเด็กๆ เพราะว่าภายในโรงงานเนี่ยเขาก็ต้องมีการผลิตสิ่งต่างๆใช่ไหมคะ และสิ่งที่ผลิตหรือว่าเศษซากของการผลิตเนี่ยที่เขาไม่ใช้แล้วเขาก็จะเอามาทิ้งเหมือนกันค่ะเด็กๆ อันนี้เขาก็เรียกว่าขยะเหมือนกันค่ะ อ่าเด็กๆคะ หลังจากที่เด็กๆได้ฟังแล้วเด็กๆคิดว่าขยะเนี่ยมาจากไหนคะ อ่านั่นก็คือมาจากพวกเรานั่นเอง มาจากสิ่งที่เราเนี่ยไม่ต้องการใช้แล้ว หรือว่าสิ่งที่เราเนี่ยใช้หมดแล้ว แล้วก็เหลือเศษเหลือซากมันทิ้งไว้ เราก็เรียกว่าขยะนั่นเองค่ะเด็กๆ และเด็กๆลองคิดดูนะคะว่าถ้าโลกของเราไม่มีขยะแล้วเนี่ย โลกของเราจะเป็นยังไงคะเด็กๆ ให้เด็กลองคิดดูนะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับขยะไปแล้วเนาะว่าขยะเนี่ยมาจากไหน พอจบคลิปนี้เด็กๆก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปแบบฝึกหัดส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้คุณครูฟิล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย